โอเคนะครับ ผมบังเรียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับปึ๊บโอเคนะครับ ก็วันนี้มาแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยว่างทำคลิปนะ ก็ ก็จะเป็นตัวเดิมแหละ ซ้ำมาหลายคลิปแล้วก็ แต่ทนหน่อยผมอยากให้เห็นศักยภาพของมันจริงๆนะ คลิปนี้ผมก็จะ เนี่ย วันนี้ก็จะมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยดูเสื้อผมอะ เขาเรียกอะไรเป็นแบบพวก สีเหลืองนะครับ ก็แบบ รักพ่อนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราก็ จะต้องไปจิ้มคนที่ล็อบบี้ก่อนนะ ไปจิ้มคนที่ล็อบบี้ก่อน โหลไอ้น้องต่อยเปล่า ไอ้น้องไก่เกิน โหลน้องต่อยเปล่า
ไม่ต้องรู้หรอก
ไอ้น้องต่อยเปล่าไอ้ไก่
โอ้ยต่อยกากไอ้สัตว์ไปไกลดิ
มึงเอาปะล่ะ
ต่อยกากอ่ะ
เอาปะล่ะ
ต่อยกากอ่ะ
เอาปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใครไปแล้ว
เปล่าเปล่า
เฮ้ยไม่ต่อย
พี่ไปนอนเถอะพี่ชาย
รู้ป่าวว่าโดเนทอะไรไว้วะกัน
พ่อ เฮ้ยครับ ต่อยไหม
แล้วเดี๋ยวหา เฮ้ย
ผมผมไม่กล้า
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิสนามบิน ได้ปุ๊บแล้วมา
เฮ้ยไหนล่ะมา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 
กูคนนี้ เฮ้ยมึงเลิกเป็นหมาดิ
พี่ผมต่อยได้เป็นผมต่อยได้ปะ
อ่ะหนึ่งวินครับ
หนึ่งวินพ่อมึงอ่ะ
หนึ่งวินครับหนึ่งวิน มามา
เอาดีๆอ่ะไม่ดีกูไม่ต่อยนะไม่ดีกูไม่ต่อยละ
ไม้ไหมไม้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ผมต่อยได้เป็นผมต่อยได้ไหม
ได้ได้ห้าวินนะน้องชาย
ได้พี่
ไอ้นี่เออนะครับไอ้บอกจะต่อยก็อ่ะดูนะครับตัวหันหลังไวมันจะเป็นไง มันไม่มีดีแค่หันหลังไวนะครับ เฮ้ย นี่
A few moments later.
ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นแรงค์หนึ่ง FiveM ทันทีนะก็จะไม่มีใครชนะคุณได้นะถ้าแบบ แบบใช้นะผมสาบานเลยว่าชนะยากมาก ของโกงขนาดนี้ เนี่ยครับ เฮ้ย ก็คือไม่ต้องคิดว่ามันต่อยได้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เนี่ยครับก็คือรู้มือเนี่ยก็คือแบบว่ามันไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะ
ใช่พี่หันไวจังอะ
เพราะอะไรรู้ว่าน้อง
ทำไมพี่
Hunter X Store เว้ยน้อง เอ็งรู้จักปะ เอ็งรู้จักไหมเนี่ยน้อง
ไม่ได้พี่ใช้ทำไม
เอ็งรู้จักหรือเปล่า
คือผมอะ
ผมอะไรน้อง
ไม่ผมรู้จัก แล้วพี่ใช้ทำไม
เอ้า เห็นปะครับเขาก็จะแบบรู้เลยนะเห็นปะ Hunter X Store ก็คือรู้เลยนะครับ
A few moments later.
เฮ้ย แม่ง ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้สัตว์แม่งมุมบักก็ยังจะต่อยไอ้เหี้ย เอาวินท้าผมไปแล้วนะครับนี่นี่ ก็ช่วงนี้นะครับที่ผมไม่ว่างเพราะว่ามันเพิ่งสอบเสร็จนะแล้วก็ แบบมีงานเยอะนะครับช่วงนี้แต่ตอนนี้ก็คือแบบเคลียร์ แบบว่าเคลียร์ทุกอย่างไปหมดแล้วครับก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับอาจจะเพิ่มคลิปอาทิตย์ละสามคลิปนะครับเพราะปกติลงแค่อาทิตย์ละสองนะเดี๋ยวเพราะว่ามันปิดเทอมแล้วด้วยแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างออกหมดละเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรต้องติดค้างแล้วครับก็ เดี๋ยวอาจจะมีแบบลงคลิปเพิ่มอะไรก็ อาจจะเดี๋ยวอนาคตจะ stream อะไรก็เดี๋ยวว่าอีกทีครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีโปรแกรมอะไรแล้วเนาะ มันก็แบบฟังเอาแล้วกูแพ้ได้ไงครับไอ้เหี้ย เว้ยถ้ากูชนะเนี่ยมัน
ไอพี่พี่เล่นทำไมเนี่ย
อะไรน้อง
ไม่เป็นคนอย่างนี้วะผมเสียใจว่ะ
เอาไอ้เหี้ย เออเหมือนมึงไม่เล่นน่ะกูดูออกครับไอ้เหี้ย มึงนี่มันตอแหลจริง มึงคิดว่ากูดูไม่ออกแน่
ผมไม่ได้ครับผมบริสุทธิ์เช็คได้
มึงคิดว่ากูดูไม่ออกแน่ อีตอแหล
เช็คได้ครับเช็คได้เช็คปะล่ะ
ก็มันเช็คไม่เจอ
มันไม่มีกูเพิ่งโหลดเกมมาเอ้ย
อีตอแหล
โอ้ดีอะเล่นโปรอีกแกแม่งเจอกี่คนเลยวันนี้
เพราะว่า Hunter X Store ใช่ไหมน้อง
เพราะว่าเว็บดีเว็บเนี้ย
ใช่ปะล่ะ
แดก
ฮะ
ดอเล่นเว็บดีเลย
ดีใช่ไหมน้อง
คุณภาพสูงคุณภาพสูงใช่เครดิต
ใช่เครดิตร้อยล้านใช่ไหมน้อง
ถูก
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอดูในคลิปพี่นะเดี๋ยวรอดูในคลิปพี่นะ
ถูก อะไรนะเอ็ก
อะไรนะฮะ
เว็บเชียร์นะเอ็กนะ
รอดูในคลิปพี่นะน้องบังเลียวโอเคไหมบังเลียวยมทูตเองรอดูนะ
เอ้ยมึงปิดเสียงนะปะปิดเสียงนะ
ไม่ปิดไม่ปิดเดี๋ยวกูลงเลย